สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับนี่ ตัวแรงของเราครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับเนาะ ก็แวะร้านอัดฉีดสักหน่อยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ฝุ่นเยอะจัดครับนี่ รถ ซื้อจากบ่อดินเลยนะครับคันนี้ ซื้อแล้วก็ จ่ายตังค์เอากลับบ้านเลยครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้รออะไรเลยครับซื้อเสร็จ จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเข้าบ้าน วิ่งกลับบ้านเลยครับนี่ ผมไม่เคย ลีลานะครับ ผมซื้อรถไม่เคยลีลาครับ ซื้อได้ซื้อซื้อไม่ได้กลับครับ ต่อรองราคาได้ต่อครับ ต่อแล้วไม่ลดให้ก็ไม่เอาครับ ผมเป็นคนง่าย ๆ ครับ เพราะว่าผมต่อแล้วผมซื้อครับ ไม่ใช่ว่าต่อไม่เอาครับ ต่อราคาปุ๊บผมซื้อได้เลยครับ นี่อันนี้ก็เครื่อง สวยครับ เดิมทุกอย่างครับ แห้งๆเลยครับ สวยทุกอย่าง กระทงกระซี จิฟฟี่ เหมือนที่รีวิวไปนะครับเนาะกระบะกระบอกใหญ่ครับ สวย ยางหน้าใหม่ครับ หนวดยังไม่หลุดเลยนี่เพิ่งเปลี่ยนมาครับนี่ ยางใหม่ ที่เด็ดมันก็คือหัวสปริงครับ ยกไฟฟ้าครับ อันนี้ บอกเลยว่า หายากครับ หัวสปริงครับอันนี้ หัวสปริงยกไฟฟ้าครับ เครื่องปั๊มอะไรสวยทุกอย่าง อยู่น้ำยาแล้ว ก็ อาชีพก่อนเข้าบ้านครับไม่มีอะไรมากมาย เปลี่ยนยางเสร็จ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้ ราคาหลังไมค์เลยครับ หน้าไมค์ไม่ได้ครับ พ่อค้าตัดได้ครับ เอาไปใช้งานก็ได้ ไปตกแต่งขายก็ได้ครับ ใส่กันฟงกันฝุ่นอะไรเข้าไป ใส่ครอบล้อเข้าไปก็โอเคครับคันนี้หัวสวย โดยรวมก็โอเคทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นะครับนะ เครื่องดีคัสซีสวย คัสซีนอกนะครับ FD ตัวนี้ นอกเลยแท้เลย บอกเลยว่าสภาพนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ ก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่แบ่งรถมาสวยๆมาให้ใช้ครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ก็ พ่อไม่ขายลูกขายครับ สุดท้ายก็เลยซื้อครับ กว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับนี่ ต่อรองราคากับลูกแล้วตกลงกันแล้ว โอเคแต่ผมไปใกล้ถึงรถแล้วโทรมาบอกพ่อไม่ขายเอ้าด้วยแล้วผมมาใกล้ถึงแล้วทีนี้ก็เลย คุยราคากันครับก็เอาคุยราคาแล้วก็ ผมซื้อจริงครับผมก็เลยกล้าคุยกล้าต่อ เพราะว่าแกกลัวแบบต่อแล้วไม่ซื้ออะไรอย่างงี้น่ะก็เลย ลำบากกันครับแต่ผมเป็นคนซื้อจริงก็เลย ต่อรองปุ๊บซื้อกลับเลยครับไม่ต้องรอลีลานะครับเนาะ หลายคนต่อรองแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยเป็นสาเหตุให้คนขายไม่อยากขายครับ เฒ่าแก่ยืนคุมนะครับ คนนี้อาจจะเป็นเจ้าของร้าน ล้างอัดฉีดสักหน่อยครับเพราะว่าฝุ่นเยอะครับ
ตูดเครื่องนี้โดนน้ำได้
ครับ โดนนะ
ไม่มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เผื่อมันแมงอาบน้ำเผื่อมันจะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง นี่ครับเขากลัวว่าน้ำโดนเครื่องโดนอะไรแล้วก็เสียครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันเป็นอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจัดการเองครับไม่ซีเรียส เพราะว่ารถถ้าโดนน้ำไม่ได้ก็ล้างไม่ได้ครับโดนไปเลยเสียตรงไหนเราจะได้รู้ครับ เสียก็ทำใหม่ซ่อมใหม่ครับแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย เนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเราชมตอนล้างเสร็จนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้เขาล้างก่อนเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันครับตอนล้างเสร็จนะครับนะ หลังจากล้างเสร็จนะครับ FC นะดู ก็เริ่มมี สีดำขึ้นมาครับนี่ เริ่มมีสีดำขึ้นมา ยางก็ เปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังเปลี่ยนใหม่ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วครับนี่ ล้างก็โอ้แต่ก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ครับเพราะว่าวิ่ง ผ่าฝุ่นมาเมื่อกี้ ตากฝุ่นมานี่ แต่ ทรงก็เริ่มมาแล้วครับ ถือว่า ดูดีครับ สีขาว ดูตูดครับตูด ถือว่าสวยงามนะครับ ยางใหม่6 เส้นครับอันนี้ ล้างมาแล้วก็ เลี่ยมพอสมควรครับ ผมชอบตรงชุดกระบอกนะครับชุดกระบอกดำนี่ ใหญ่ครับนี่ดู ใหญ่แล้วก็มาตรฐานครับมาตรฐานมาก ดูใหม่ๆเลยครับมาตรฐานมาก เครื่องเกียร์ก็สวยครับนี่ สวย ปั๊มใหญ่ครับ ปั๊มดำใหญ่ ทั้งลมเมกาครับเบรกมือล็อกลมในตัวครับตัวนี้ เบรกมือล็อกลมในตัว ก็ถือว่าสวยงามเลยครับ ดูด้านหน้า ด้านหน้าก็แหลมเลยครับ ก็ สอบถามเข้ามาครับ 601,000นะครับคันนี้บอกเลย 601,000ก็สีนอกครับหัวสปริงครับยกไฟฟ้าครับตัวนี้ยางใหม่6เส้นครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับเหลือแค่เก็บสีนิดหน่อยครับเก็บงาน เก็บสีหน่อยเพราะว่าก็สีมันซีดครับนี่เห็นไหม สีมันซีดครับแต่ว่าโดยรวมก็สวยหมดครับ 601,000เดี๋ยวผมทำแหนบให้ใหม่ครับทำแหนบตัดตัวนี้ออกแต่งใหม่เปลี่ยนตัวรับแหนบ ทำแหนบหน้าให้ใหม่ครับคือรถต้องเนียบครับ มาเลย เกียร์ HO วิ่งดีครับโอ้สุดยอดครับ พวกเฟืองท้ายก็สวยครับนี่ดูได้เลย นี่ช่วงล่างสวยมากครับโอ้ นี่ดูเลย สวยครับช่วงล่างนี่สวยมากครับดูเสื้อเพลาอ่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานครับคันนี้ เจ้าของเก่าบอกว่าวิ่งแต่ข้าวครับ วิ่งแต่ข้าวไม่ค่อย วิ่งดินเท่าไหร่เพราะว่าวิ่งดินเขาบอกว่ารถมันช้ำครับ ถ้าวิ่งดิน ดูบันท้ายครับ สวยงามครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับให้ชมให้ดู ความสดความสวยของเขา เดี๋ยวดูภายในบ้าง โอ้ดูภายในครับ ภายในนี่ครบๆเลยครับสวยๆ ไม่มีที่ตินะครับ ชมได้ครับเอา โอเคครับเดี๋ยวเราชมตอนวิ่งงานครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ